แน่ใจ เพราะว่าด้วยร่างกายของเราเนี่ยมันค่อนข้างมีปัญหา เราเด็กๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ อพอเริ่มต้นเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจเราก็เลยบอกว่าเอออย่าพึ่งเลยเราอยากทำงานแล้วก็ขอเช็คให้ชัวร์ก่อนแล้วถ้าชัวร์เดี๋ยวเราค่อยมาคิดเรื่องแต่งดีกว่าอะไรเงี้ยคือมันเป็นคอนเซ็ปต์ของแพทตั้งแต่แรกตั้งแต่แพทสัมภาษณ์ตั้งแต่แรกแล้วว่า คือจริงๆเราแพทไม่ได้คาดหวังเรื่องแต่งงานนะคะแพทแค่อยากมีลูกอยากมีครอบครัวอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่แพทพูดมาตลอดแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่หรือว่าน่าตื่นเต้นอะไรเลยอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งที่เรา plan กันนะคะว่าเราตั้งใจจะมีปีหน้าแล้วก็ปรึกษาคุณหมอจริงอะไรเงี้ยค่ะว่าเออตอนเนี้ยแพทอยากแพทกับพี่เบนคุยกันว่าอยากมีลูกปีหน้าซึ่ง อายุของเราสองคนก็พอดีแพทก็สามสิบเอ็ดแล้วอะไรเงี้ยค่ะปีหน้าก็สามสิบเอ็ดคุณหมอก็บอกก็ดีคือถ้าปล่อยเลยไปกว่านี้ มันก็จะยิ่งยากขึ้นเราก็บอกว่าแต่เราเนี่ยเผอิญมีซีสต์ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ทำให้ต้องเอ่อเขาเรียกว่ากินยาคุมมาตลอดสิบปีอะค่ะหมอก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะมีปีหน้าเนี่ยอยากจะให้เราเริ่มหยุดตั้งแต่ปีนี้ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ยิ่งดีจะได้เตรียมทั้งความพร้อมอะไรต่างๆแต่พอเราหยุดปุ๊บติดปั๊บเลยค่ะ มาซะเร็วเชียร์เราสองคนก็เอ๊ะก็ยังไม่แน่ใจเอาในพูดตรงๆคือเราก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคนที่คนที่แบบว่าดูแลตัวเองคือกินมาตลอดสิบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็ ใช่หมอเขาก็เหมือนยังไม่ชัวร์ด้วย แล้วก็พอเราเริ่มรู้ตัวเนี่ยประมาณเกือบสองเดือนเราไปตรวจก็ไม่ขึ้นค่ะ แล้วก็ลองอัลตราซาวด์ก็ไม่ขึ้นที่เห็นก็คือเห็นเป็นซีสต์ชัดแต่ว่าตัวน้องไม่ได้เห็นเลยคุณหมอก็เลยนัดอีกทีคือเกือบสามเดือน ให้ไปตรวจใหม่ดีกว่าว่าใช่หรือเปล่าซึ่งระยะเวลาเนี่ยมันทำให้เราไม่แน่ใจ ช่วงที่เขารู้ตอนแรกเนี่ยเขาขอแล้วแต่เราก็คิดว่าไม่ไม่น่าติดอยู่แล้วแล้วร่างกายเราไม่โอเคอยู่แล้วก็เลยบอกว่าเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแต่งเลยอะไรอย่างเงี้ยรอให้ชัวร์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันซึ่งเรื่องแต่งงานอ่ะแพทบอกว่ามันไม่ใช่ปัจจัยหลักแล้วสำหรับแพทอะไรเงี้ยค่ะ คือเราผ่านชีวิตอะไรมาเยอะมากเราเห็นทั้งครอบครัวเรา ครอบครัวเขาคนรอบข้างเรา การแต่งงานมันมันไม่ใช่ที่สุดของชีวิตแต่การอยู่ด้วยกันแล้วก็มีครอบครัวที่มีความสุขเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราคาดหวังมากกว่าทั้งคู่นะคะพี่เบนซ์เองก็คาดหวังอย่างนั้นเหมือนกัน ทีนี้พอเราไปตรวจเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยเราถึงแน่ใจ ว่าเขามาแล้วแหละแล้วก็ มาแบบ แข็งแรงด้วยแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าตอนแรกเขาคุณหมอกลัวเรื่องการฝังตัวของน้อง ว่าอาจจะมีโอกาสหลุดเพราะว่าเราทำงานหนักแล้วเราตอนที่เรารู้ตอนเอ่อตอนที่เราท้องตอนแรกเนี่ย เราทำงานหนักมาก หมอก็เลยกลัวว่า จะน่าอาจจะไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยเราก็ยังไม่กล้าบอกใครอีกกลัวว่าบอกไปแล้วแล้วเราจะเสียใจทีหลังว่าเออเกิดเกิดน้องไม่อยู่กับเราอะไรเงี้ยแล้วแล้วมันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่จนตรวจครั้งล่าสุดเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วเองมั้งคะว่าคุณหมอก็ confirm แล้วว่าทุกอย่างโอเคสมบูรณ์แล้วก็ได้อย่างที่เราสองคน คาดหวังไว้อยากได้เด็กผู้หญิงผู้ชาย
เป็นนักแข่งอยู่แล้วก็อยากได้
สนามแข่งอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
คือเอาจริงๆผมคิดว่ามัน มันเป็น ในชีวิตคนคนหนึ่งอ่ะมันควรจะมี moment ประมาณนี้ เพราะว่า ผมไปแข่งเดินทางไปแข่งตลอดอยู่แล้ว แล้วก็แพทก็ทำงานเยอะไม่ค่อยได้มีโอกาสมาเชียร์ แล้วก็บังเอิญสนามนี้ว่างพอดี ก็เลยคิดวางแผนว่าปุ๊บถ้าถ้าเกิดว่าสนามเนี้ยผมไม่ทำอย่างนี้ปุ๊บก็คงจะไม่มีโอกาสแล้ว อ่า
ไม่เขาคิดว่าพี่เบนน่ะจัดฉาก
ไม่มีถ้าถ้าจัดฉากจริงนะคงทำได้ดีกว่านี้
จัดฉากหรือเปล่าบอกเขาไปสิลูก
คงจะพูดได้ดีกว่านี้
จริงๆตอนนั้นคือตอนนั้นที่เป็น
จริงๆแล้ววันนั้นมีการวางแผนอะไรยังไงฮะ
ผมวางแผนล่วงหน้าแค่แค่คืนเดียว เพราะว่าเพิ่งจะเพิ่งจะรู้ว่าว่าง แล้วผมเป็นคนจองไฟล์บินไปเอง แล้วก็ คุยกับคุณโอ๊ตทางผู้จัดการสนามช้างว่าเนี่ยเดี๋ยวผมแข่งเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวตอนขึ้นรับรางวัลโพเดียมเนี่ยจะแอบเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน
จริงๆตั้งใจจะได้ที่หนึ่งใช่ไหม
ผิดแผนไปนิดนึง เพราะว่าตอนแข่งเนี่ยมัวแต่ตื่นเต้นที่เราจะพูดอะไรว่าเราจะขออะไรให้เขาซึ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็เลยอดได้รางวัล แต่ว่าเราเตรียมแผนสองไว้ก็คือว่าไม่ได้รางวัลไม่เป็นไร ขอฟอร์มขึ้นไปถ่ายรูป อะไรเงี้ย แล้วก็เลยขอแต่งงานไปเลย แล้วก็เราเป็นนักแข่งอยู่แล้ว คิดว่ามันก็คงจะเหมาะกว่า แล้วก็เป็นคนแบบ ง่ายๆไง ไม่ต้องไปปิดโรงแรมหรูๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มันเหมาะกับเป็นสไตล์ของเรามากกว่า
จริงๆตอนนั้นเรามีแบบ
แพทตอนนั้นรู้สึกยังไงฮะ
feel แบบกลัวๆไหมเพราะว่าเราเคยขอมาแล้วแล้วเขาปฏิเสธไปรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ฟอร์มเยอะ ทำเป็นหัวเราะกลบเกลื่อน
ตลกค่ะเป็น moment ที่ คือถ้าสมมติว่าได้รู้จักพี่เบนจริงๆจะรู้ว่าเขาเป็นคนไม่หวาน และเป็นคนพูดอะไรกับเขาบ่อยๆเขาจะไม่ทำ อย่างเช่นบอกให้เขาทำอย่างนี้อย่างนี้เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่อยากทำ แล้วเราก็เลยรู้สึกเราตัดเรื่องแต่งงานไปแล้ว เราเราคุยกันเรียบร้อยไปแล้วเราเราเราตกลงแล้วเขาต้องมีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากขอผู้หญิงคนนี้แล้วล่ะ มันน่ารำคาญอ่ะขอแล้วก็ไม่แต่งมันน่ารำคาญอ่ะซึ่งเราเราเราจับความรู้สึกเขาได้ว่าเขาจะไม่ขอเราแล้วล่ะเราคงอยู่กันไปอย่างนี้แล้วล่ะ แล้วใครจะไปคิดแล้ววันนั้นคือเป็นวันที่เราเราปฏิเสธคือแพทติดงานนะคะ แล้วก็ยกเลิก plan ที่จะบินไปกับเขาอะรอบรอบแรกไปแล้วเพราะว่า เขาติดปัญหาเรื่อง รถตู้อะไรก็ไม่รู้อะเราก็บอกโอเคก็ไม่ต้องบินก็พอก็ไปแข่งกันแหละ อยู่ดีๆก็โทรมาบอกว่าโอเคจองตั๋วละ เราก็เอาแล้วบอกกันสักคำไหมโอเคโอเคจองตั๋วเสร็จเรียบร้อยก็บินไป เราก็ยังงงอยู่เลยคือถ้วยก็ไม่ได้แล้วทำไมจะต้องขึ้นโพเดียมไปถ่ายรูป ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาติดวาเลตนะคะเราก็เลยอุทานเบาๆว่าตอแหลม
นะ
ใส่เราก็ไม่เข้าใจคือเขาก็เราก็มีคนไปเขียนเมาส์เราบอกว่าเนี่ยเราเป็นคนสั่งให้ผู้ชายลงไปเอาดอกไม้ตัวเองก็ใส่แหวนอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือถ้าเตรียมเนี่ยแพทคงถอดแหวนตัวเองแล้วก็ให้เขาเนี่ยเอาไปใส่กล่องแล้วล่ะมันจะได้ดูสมบูรณ์แบบที่สุดประเด็นคือเขาหลอกแพทว่าเอ่อทางสนามอยากให้แพทเนี่ยถ่ายรูปเป็นเกียรติให้กับให้กับสนามหน่อยทำดีมากเราก็งงว่าอืมสามีเราก็ไม่ได้ช่วยนะแข่งก็ไม่ได้สักรางวัลก็จะไปถ่ายรูปให้มันอับอายขายขี้หน้าเขาทำไมอ๋อเป็นเกียรติก็เป็นเกียรติพอขึ้นไปปุ๊บก็ฟอร์มบอกลืมหมวกไอเราก็แหกปากลงไปหมวกอยู่นี่ไงลงไปเอาช่อดอกไม้ขึ้นมาก็ยังฟอร์มนะคะก็อยากจะขอบคุณแพทที่
เตรียมเตรียม มาเชียร์มาเชียร์
มาเชียร์เราเราก็อืมตอแหลจริงๆเลยสักพักคุกเข่าซึ่งมันเป็นโมเมนต์ที่คือถ้าถ้ามาเป็นแพทนะจังหวะนั้นน่าจะรู้ว่าคือเราเคยเราไม่เคยคิดเรื่องนี้แล้วในชีวิตของผู้หญิงที่เราคุยกันไปแล้วเรื่องเนี้ยมันถูกตัดทิ้งไปแล้วอะค่ะเราไม่คิดด้วยว่าเขาจะทำแล้วถ้าใครได้รู้จักพี่เบนซ์จะรู้ว่าเขาเป็นคนพิเศษจริงๆที่พิเศษจริงๆอะค่ะที่
พิเศษพิเศษยังไง
พิเศษอะแกพิเศษอะพี่เบนซ์คือเราไม่คิดว่าเขาจะทำแล้วพอเขาทำอะโอ้แบบที่หัวเราะอะคือเขินก็เลยหัวเราะกลบเกลื่อนทำเหมือนแบบ <laughs> โธ่ไม่มีอะไรหรอกแต่จริงๆโทรศัพท์หาเพื่อนไลน์บอกว่าหุยผู้ชายขอกูแต่งงานคือไม่คิดว่าจะมีโมเมนต์นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ทำให้แล้วสิ่งหนึ่งที่ลงจากเวทีแล้วคำถามแรกที่ถามพี่เบนซ์เลยคือคิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่
ก็ก็อย่างที่บอกไปครับก็มันโอกาสมันพอเหมาะพอเจาะพอดีซึ่งเป็นในสิ่งที่เรารักทั้งสองอย่างไงไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันและเป็นคนที่เรารักก็อยากจะให้ทุกคนที่อยู่ในสนามในวันนั้นเนี่ยเป็นสักขีพยานไปเลยใช่ไหมก็ขอแต่งงานในสนาม
คิดเอง
คิดเองล่วงหน้าวันเดียว
ไม่ได้เตรียมนะ
ถ้าเตรียมคงจะดีกว่านี้คงจะพูดได้ดีกว่านี้
เออแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ที่แพทกับพี่เบนเจอก็อาจจะตลกนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะคือพอเราสองคนเป็นข่าวอะไรอย่างนี้เรื่องขอแต่งงานใช่ไหมคะก็จะมีกระแสหลายอย่างรวมถึงบอกว่าอ่ารู้มาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยรู้มาตั้งสองเดือนแล้วอุตส่าห์ไม่พูดอะไรเงี้ยโอ้แพทก็เลยถึงบอกว่ารู้ดีกว่าคนท้องอีกนะเนี่ยคนท้องเพิ่งจะแน่ใจเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วเองว่าเราอะเรามีลูกนะอะไรอย่างเงี้ยเขาที่สำคัญคือบอกว่าทำไมต้องโกหกอะไรเงี้ยคือแพทมั่นใจแพทจะไม่เคยออกมาพูดเลยว่าแพทไม่ท้องแล้วแพทก็ยังไม่เคยพูดเลยว่าแพทไม่เคยพูดกับใครเลยว่าแพทไม่ท้องพอแพทมั่นใจว่าท้องเนี่ยสิ่งแรกที่แพททำคือแพทบอกทุกคนเลยบอกทีมงานบอกทุกคนเลยค่ะว่าโอเค ทุกคนเตรียมรับขวัญหลานนะอะไรอย่างเงี้ยในที่สุดก็มาแล้วแต่อาจจะเร็วไปหน่อย plan คือปีหน้าแต่แสดงว่าเขาอยากมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ร่างกายเราเขาแข็งแรงมากอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็บอกว่าโชคดีที่ที่ร่างกายแพทแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตรวจเพิ่งจะเจาะเลือดกันไปเมื่อสองอาทิตย์เอง
ใช่ครับ
ว่าว่าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งจะเช็คเองว่าเป็นลูกสาวหรือลูกชายอะไรเงี้ยซึ่งก็สมหวังทั้งคู่ค่ะ
ได้ลูกชาย
ลูกชายค่ะ
ตอนนี้อายุครรภ์เท่าไหร่
ตอนนี้อ่าสี่เดือนแล้วค่ะสี่เดือนแล้ว รอรับขวัญหลานกันเลยนะคะ ตื่นเต้น ใช่ นั่นคือปัญหาคือคือ
ยัง
หมอหมอ
ยังตื่นเต้นอยู่เลยทุกวันนี้
ความรู้สึกของการได้เป็นพ่อคุณแม่คนไปแล้วเป็นยังไงฮะ
ไม่รู้ แพทพูดตรงๆคือตอนนี้ยังเฉยๆอ่ะ
แต่แต่จริงๆผมว่าช้าไปนิดนึงเพราะว่าปีนี้คุณพ่อเราทั้งสองคน เสียปีนี้พร้อมกันก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นหลาน
เสียทั้งคู่ คือเรา plan กัน เราไม่คิดนะว่า ว่าเขาสองคนจะไปกันเร็วทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมรักกันไป
จริงๆเลยคือ ของแพทย์อะโชคดีหน่อยค่ะ เพราะว่าตอนที่คุณพ่อป่วยเนี่ย ตอนอยู่โรงพยาบาลพี่เบนได้มีโอกาสไปขอ แล้วก็ไปบอกคุณพ่อ หลังจากนั้นอาทิตย์เดียวเอง ก็ไป ซึ่งเรารู้สึก คือวันที่คุณพ่อป่วยอะเราเราเรากับพี่เบนไปบอกว่า ให้หายไวๆ ไม่แน่นะ อาจจะได้เลี้ยงหลานอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่า แต่พ่อได้ยินอ่ะพ่อต้องหายดีแน่ๆอะไรเงี้ย แต่คือร่างกายเขาก็ไม่ไหวอะไรเงี้ย ซึ่ง คุณพ่อพี่เบนไปตอนต้นปี
ครับผม
ใช่ก็ไม่ทัน เหมือนกัน แล้วพอมาถึงคุณพ่อของเรา ก็ไม่ทันอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งสิ่งที่แพทหวังไว้ก็คือ แพทอยากให้เขาเห็นว่าแพทมีครอบครัวที่ดี มีคนที่ดีมาอยู่ข้างๆเรา ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่เขาคาดหวังมาตลอดตลอดเลย ที่เขาเป็นห่วงลูกคนเล็กที่สุด แล้วเราเราอยากให้เขาเห็นอะไรเงี้ย แต่ว่า แพทก็ยังบอกพี่เบนว่าก็ยังดีที่พี่เบนได้มีโอกาสได้ได้ฝากฝังได้กราบเขา แล้วก็สัญญากับเขารวมถึงคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ทั้งคู่คือตอนนี้เราก็ทั้งคู่เหนื่อยกันมาก พี่เบนก็เหลือคุณแม่ แพทก็เหลือคุณแม่อะไรเงี้ย แล้วทั้งสองบ้านก็ดีใจมาก คือต้องบอกก่อนว่าบ้านแพทอะเขาเขาเริ่มคาดหวังว่าแพทจะมีน้องไปแล้วด้วยซ้ำเพราะเขารู้ปัญหาของแพทตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่า น่าจะเป็นคนที่ไม่มีลูกหรือว่ามีลูกยากที่สุดอะไรเงี้ย ตั้งแต่เด็ก แล้วพอวันนี้พอเขารู้ว่าเราแข็งแรงแล้วเรามีแล้วแล้วน้องแข็งแรงเนี่ย คือตอนนี้ทุกคนแย่งกันเลี้ยงหลาน ทั้งบ้านพี่เบนเอง
ต้องต้องจัดคิวแล้วตอนนี้
จัดคิวบ้านแพทเองอะไรเงี้ย แต่ที่เราสองคนหวังมากที่สุดนะคะ คือรับขวัญหลานนะคะทุกคน จากพี่ๆทุกคนเลย
แล้ววางแผนไว้ยังไงหลังจากขอแต่งงานเราจะมีงานแต่งงานเล็กๆน้อยๆไหมฮะ
อันเนี้ยอันนี้พูดตรงๆเลยนะคะ เพราะเราไม่เคยคิดว่าเขาจะขอ เราก็เลยไม่ plan อะไรเลย ตอนนี้ก็เลยเป็นหน้าที่ของเขาให้เขา plan กับกับทางที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะพี่เบน plan ไว้ว่าไง
แบงค์วางแผนไว้ยังไงฮะ
ก็กำลังคุยคุยเรื่องส่วนมากก็เพื่อนๆอะไรก็อยากจะมากันก็ถามตลอดว่าจะจัดเมื่อไหร่ที่ไหนอะไรก็เดี๋ยวอันนี้ขอลองไปคุยกันภายในครอบครัวก่อนถ้าถ้าทราบเมื่อไหร่อาจจะรีบแจ้งข่าวทันที
คือเราตั้งความตั้งใจไว้ว่าจะต้องมีจัดงานแต่งงาน
ก็ กันจะเรียกเพื่อนๆที่รักมางานที่เราตั้งใจจะจัดขึ้นมา
ภายในปีนี้หรือว่าจะเป็นปีหน้า
ปีนี้ไหม ก็จริงๆถ้าภายในปีนี้นี้น่าน่าจะดีกว่าครับก็อาจจะทำอะไรสะดวกกว่า
หลังจากนี้วางแผนดูแลแพทยังไงบ้างคะจะให้ลดงานเลยหรือเปล่า
วางแผนดูแลก็ก็คงจะช่วงแรกๆก็อาจจะอาจจะต้อง ดูแลก่อนเนาะแบบว่าอยู่บ้านช่วยกันเลี้ยงดูอะไรกันไปก่อนแล้วก็ระหว่างระหว่างนี้ก็มีงานอะไรก็เดี๋ยวค่อยค่อยว่าอีกที
มีฝากเพลงบ้างไหมคะ
ยังค่ะยังจริงๆแล้วเรื่องเรื่องละครปิดกล้องเนี่ยจริงๆแพทอะเร่งเร่งละครเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่ารู้ตัวว่าท้องนะคะแต่ที่เร่งเพราะว่ามันค่อนข้างนานอะไรเงี้ยแล้วเผอิญแพทตอนแรกแพทรับหนังไว้เรื่องนึง ก็เลยเร่งเขาไม่ได้เกี่ยวจากเรื่องท้องให้ทุกคนเข้าใจอะไรเงี้ยคือจริงๆเปิดกล้องมาสักพักแล้วล่ะค่ะเพียงแต่ว่ามัน late ตรงที่ว่ามีการเปลี่ยนผู้กำกับแล้วผู้กำกับใหม่ขอเวลาอ่านบทเดือนนึง แล้วก็รื้อถ่ายบ้านใหม่บ้านบ้านที่เคยถ่ายไปแล้วเนี่ยถ่ายใหม่อีกซึ่งมันก็เลย late ไปประมาณ สองเดือนกว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ละครมัน late ออกไปแล้วแพทก็เลยติดหนังด้วยแล้วก็เลยกลายเป็นว่านู่นนี่นั่นจนสุดท้ายก็ตัดปัญหาก็คือไม่ได้รับหนัง ก็เทคิวให้ละครแทน
อาการเราตอนนี้เป็นไงบ้างฮะมีอาการแพ้ท้องอะไรยังไงไหมฮะ
ไม่มีเลยค่ะอันนั้นคือที่ทำให้แพทรู้ตัวช้าด้วยคือแพทกินปกติไม่ท้อไม่แพ้ไม่ ไม่มีอาการไม่มีอะไรเลยค่ะเต้นปกติ
ปกติ
ยังแว้นอยู่เลยค่ะปกติจริงๆคือมันไม่มีอาการเลย มีแค่ช่วงนี้อาจจะเป็นหนองโพหน่อยนึงเนาะ ซึ่งสามี happy มากใช่ อวบไหมเนี่ยไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย
ไม่ค่อย น้ำหนักขึ้นมา ประมาณสามโลเองค่ะ แต่แต่คุณหมอบอกแล้วว่าเดือนหน้าน่าจะหนักกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเพลกกว่านี้นิดนึง คือคุณหมอบอกว่าโชคดีที่เราดูแลมาประมาณสิบปีใช่ไหมคะ ตัวซีสต์เนี่ยมันก็เลยเล็กลงตามยาที่เราทานตลอดแล้วเราดูแลตลอดแล้วประจวบกับว่าคุณหมอบอกว่าสิ่งที่เราเป็นเนี่ยการมีน้องจะช่วยทำให้มันดีขึ้น ก็คือผ่าทีเดียวออกทีเดียวใช่ค่ะ
แพทจริงๆหลัง
คงแต่งก่อนนะคะ ไม่รู้เอาตรงๆ เอาตรงๆเลยไม่รู้ว่าต้อง ทำอะไรก่อนหลังเลย รู้แค่ว่าตอนนี้อยากให้เขาออกมาเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย อยาก อยากรู้ว่าหัวจะพองเหมือนพ่อเขาไหม จะมีส่วนไหนเหมือนเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเลิกซ้อนมอเตอร์ไซค์เลยไหมครับ
ตอนนี้เขาก็
เบาๆเบา
ไม่ให้แล้วค่ะ แต่เพิ่งจะทะเลาะกันไปคือเราคิดว่าเราแข็งแรงมากใช่ไหมคะ เราก็เลยจะขอเขาซื้อ ซื้อมอไซค์ เราจะขี่เอง เราบอกว่าเราแข็งแรง เราไปซาวมาแล้วเนี่ยหมอบอกลูกแข็งแรงมาก เราต้องให้ลูกเราเนี่ยซึมซับ อันนี้คือแพทไม่รู้แพทใช้สมองส่วนไหนคิดเหมือนกันนะคะ เราก็บอกเขาเลยว่า เราจะซื้อมอเตอร์ไซค์ เขาก็ถามเราว่า เราใช้สมองส่วนไหนคิด เราก็โอเคงั้นไม่ซื้อเขาก็บอกว่าตอนนี้ถ้าอยากออกไปไหนเนี่ยแบบให้ซ้อนแบบเป็นคันที่นั่งสบายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบาๆเบาๆ
เบาๆลงมาไม่ไม่ผาดโผนมากค่ะ
ขออนุญาตย้อนมาถามเรื่องซีเรียสนิดนึงกลัวคนจะมองไหมฮะว่าเป็นการท้องก่อนแต่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาพที่ไม่ดีตัวอย่างที่ไม่ดีกับสังคมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ แพทว่ามันแล้วแต่นะคะ คือแพทได้บอกไปตั้งแต่แรกแล้ว ว่าจุดมุ่งหมายของแพทคือการมีครอบครัว คือไม่ใช่แพทเพิ่งมาพูดตอนที่แพทกำลังจะท้อง แต่แพทพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว พูดตั้งแต่ก่อนจะเจอผู้ชายคนนี้อีก ว่าสิ่งจุดประสงค์ของแพทคือแพทแค่อยากมีครอบครัว ถ้าแต่งงานผู้ชายไหว ก็แต่งค่ะ แต่ผู้ชายไม่ไหวก็ไม่ต้องแต่ง คือที่เราพูดอย่างนี้เพราะเรารู้สึกเรายังบอกพี่เบนเลยว่าเราอยากเก็บเงิน คือด้วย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 ความที่เราทำงานแล้วรู้สึกว่าเราอยากเก็บเงินไว้ไว้ใช้ในอนาคตมากกว่าอย่างเงี้ย ถ้าแต่งงานแล้วมันสิ้นเปลืองก็ไม่ต้องแต่ง เอาเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวดีกว่า มันเป็นจุดประสงค์ของเราเอง แต่แพทไม่ได้แนะนำนะคะ ว่าทุกคนจะต้องคิดแบบแพท และจริงๆคือแพทกับพี่เบนไม่ได้แนะนำว่าจะต้องท้องก่อนแต่งหรืออะไร เอาที่คุณสะดวก เอาที่คุณสะดวก เอาใช่ใช่เอาที่คุณสะดวก คือถ้าคุณสะดวกแต่งก่อนเนี้ยคุณแต่งกันเลย แล้วก็ค่อยมีลูก แต่บังเอิญแพทสะดวกมีลูกก่อน
คือเอาจริงๆแล้วก็อายุก็ค่อนข้างที่จะไม่น้อยแล้ว เพราะว่าพออายุยิ่งเยอะขึ้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงไงที่เราไปตรวจดาวน์ซินโดรม
ที่รักไม่ได้ว่าเขาแก่ใช่ไหม
พอๆกัน
อ๋อใช่
ใช่ไหมเพราะว่า ครับ
เอาตรงๆเลยนะคะ ไม่คาดหวังค่ะ คือแพทไม่ได้อยากให้ทุกคนเลียนแบบแพททุกคนนะ จริงๆ คนเราถูกเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกันค่ะเผอิญบ้านแพททุกคนอ่ะเป็นแบบนี้ คือทุกคนที่บ้านแพทไม่มีใครแต่งงานเลย แต่ทุกคนมีครอบครัวแม่แพทเองก็เหมือนกัน ก็คืออยู่กับคุณพ่อมาเนี่ยไม่ได้แต่งมีลูกกันมาห้าคนเนี่ยเขาก็อยู่กันอย่างเงี้ยประคับประคองกันจนวันหนึ่งมันไปกันไม่ได้จริงๆก็แค่แยกกันเฉยๆจนตั้งแต่พี่ชายคนโตจนจนแพทเนี่ยค่ะทุกคนเป็นแบบนี้หมดคือเราถูกเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกันคือที่บ้านแพทสอนแค่ว่าเอาให้มันถูกกาลเทศะคือมาขงมาขอให้มันเรียบร้อยแล้วที่เหลือแม่ไม่ได้ห่วงหรือพี่สาวหรือพี่ชายแพทไม่ห่วงเลยนะคะว่าแพทจะต้องมีงานใหญ่โต หรือจะต้อง ให้เราอยู่กันให้ได้ แล้วเขาก็สอนหลายตัวอย่างให้เราเห็นว่าเออการที่คู่หลายๆคู่แต่งงานกันมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าประสบความสำเร็จอย่างพี่สาวแพทที่มีลูกสี่คนก็ไม่ได้แต่งงานทุกวันนี้ลูกโตเป็นสาวแล้ว รุ่นลูกเขาก็ไม่ได้แต่งงานสักคนแต่แค่ใช้ชีวิตแบบเป็นครอบครัวให้มันให้มันรอดนะคะคือแพทต้องบอกก่อนว่าแพทไม่ได้แนะนำให้ทุกคนทำแบบนี้นะคะเอาที่ทุกคนสะดวกอย่างบางคนเขาสะดวกว่าเอออยากมีงานแต่งก่อนอะไรเงี้ยคุยกันแล้วมีงานแต่งก็แต่งไปอะไรเงี้ยแต่ของแพทสะดวกที่จะมีน้องก่อนอะไรเงี้ยอยากอยาก อยากให้แน่ใจว่าเราเรามีได้จริงๆเรามีครอบครัวได้จริงๆแล้วเราค่อยมาคุยกันเรื่องแต่งงาน
แม่แพทว่าไงบ้าง
ค่ะ
ว่าเขากำลังจะมีหลานแม่เราอะ
แม่ไม่ได้คือตอนนี้สภาพคุณแม่เขายิ้มกับหัวเราะอย่างเดียวพูดอะไรไปเขาโอเคหมดเลยค่ะ ผู้ชายไปขอแม่ก็ขำใส่ผู้ชาย แพทก็โอเคเบนผ่านแล้วล่ะ
แพทคะแพทคะมีข่าว
ก็ก็ดีใจครับก็ต่างก็ที่บ้านก็รู้สึกดีใจกันหมดครับเพราะว่ายังไม่มีหลานชายเลยมีแต่หลานสาว ใช่ครับ
แพทคะมีข่าวว่าโดนถูกถอดพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยอย่างดรจิวล่าสุดก็เอาน้องแพนไปมาลดีฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้พรีเซนเตอร์มีมีผลไหมอะไรอย่างงี้งาน
อ๋อ ไม่มีเลยค่ะสักตัวหนึ่งขอบคุณมากนะคะที่เอ็นดูแพทและหลาน คือจะบอกว่าทุกตัวน่ารักกับแพทมากเลยนะคะจริงๆอ่ะแพทแอบเป็นกังวลมากเพราะว่าที่อยากมีปีหน้าเนี่ยบอกพี่เบนไว้เพราะว่า ยาหลายตัวอยู่อะไรเงี้ยแล้วกลัวเขาจะมีปัญหาแต่พอเราบอกเขาไปทุกคนกลับ มีลูกเลยนะ เรายังไม่ทันบอกเขาเลยว่าเรามีน้องแต่แต่พอเขาเห็นข่าวแต่งงาน